I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes.
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องทุกคนครับพบกับผม sian p เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับวันศุกร์หรรษานะครับผม ก็วันนี้นะครับสี่คู่เช่นเคยนะครับที่วิเคราะห์กันมานะครับแต่ก็ย้อนกลับไปที่เมื่อวานนะครับที่ให้ไปสี่คู่ครับทางด้านของคู่แรกนะครับวางลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลนะครับก็บุกเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ศูนย์ต่อสองนะครับก็เข้ารอบในถ้วยคาราบาวครับต่อไปนะครับไปเจอกับเชลซีนะครับผมคู่ที่สองนะครับวางเกตาเฟ่นะครับเกตาเฟ่ก็เปิดบ้านเอาชนะกรานาดาไปได้สี่ต่อสองนะครับส่วนทางด้านของคู่ที่สามครับโกปาเดลเรย์สเปนนะครับ วางเอลเช่นะครับเอลเช่ก็เสมอกับเรอัลมาดริดในเวลา เก้าสิบ นาทีไป ศูนย์ต่อศูนย์ครับนัดนี้มาดริดก็ชนะได้นะครับโดยการยิงประตูชัยของเอเดนฮาซานะครับผมก็ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับส่วนทางด้านของคู่สุดท้ายนะครับวางแอดบินเบลนะครับแอดบินเบลก็เสมอกับบาร์เซโลนาในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับสองต่อสองนะครับต่อเวลาพิเศษก็แอดบินเบลก็เป็นฝ่ายชนะนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ก็วันนี้มาดูนะครับสี่คู่นะครับที่วิเคราะห์กันมานะครับไปกันที่คู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับวัตฟอร์ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้นะครับผม ฟอร์มห้านัดหลังสุดของวัตฟอร์ดนะครับเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับนัดล่าสุดก็เสมอกับนิวคาสเซิลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับผมส่วนทางด้านของนอริชเนี่ย ชนะสองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดก็ชนะเอเวอร์ตันไปสองต่อหนึ่งนะครับในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับเกมนี้ทีมเยือนอย่างนอริชน่าจะไม่แพ้กลับออกไปนะครับเพราะว่ากำลังมั่นใจนะครับหลังนัดล่าสุดนี้เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไป สองหนึ่ง เรียกได้ว่าความมั่นใจกลับมาเต็มเปี่ยมนะครับ แล้วก็เป็นการปลดล็อกนะครับหลังไม่ชนะใครในลีกแปดแมตช์ก่อนหน้านั้นนะครับส่งผลให้ราฟาเอลเบนิเตสตกเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แถมสภาพทีมก็ไม่มีผลกระทบจากเกมดังกล่าวนะครับเรียกว่าพร้อมลงบู๊มากนะครับในสำหรับเกมวันนี้นะครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นอย่างวัตฟอร์ดที่ไม่ชนะใครเลยเจ็ดท้ายในลีกนะครับแล้วก็ปาชัยไปเหนาะๆหกครั้งเลยทีเดียวนะครับแถมโดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วมๆสิบเจ็ดเม็ดเลยนะครับผม ก็จริงอยู่ครับที่อาจจะได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แล้วก็การได้ลงในบ้านของตัวเองนะครับแต่ความมั่นใจกับปัญหาผู้เล่นหายไปหลายรายก็อาจจะส่งผลเสีย ต่อเนื่องยาวเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจากเรทกราฟภาพรวมต่างๆแล้วเกมนี้แนะนำให้ลองนอริช ศูนย์จุดห้า บอกเลยว่าไม่ต้องคิดเยอะนะครับผม ลุย คู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านของบุนเดสลีกานะแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบเลเฟลนะครับผม <coughs> ฟอร์มหน้า หลังสุดของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับขออภัยนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับเอาบวกมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับในบุนเดสลีกานะครับผมส่วนทางด้านของเบเลเฟลเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ เสมอกับกอยเทอร์เฟอร์ไป สองต่อสอง นะครับในบุนเดสลีกานะครับผม แม้ล่าสุดเบเลเฟลเนี่ยจะทำได้เพียงแค่เสมอกับทีมบวยลีกนะครับแต่อย่างว่านะครับช่วงนี้ก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ในโซนล่างเช่นเดียวกันนะครับแต่ที่ต่างก็คือฟอร์มการเล่นในตอนนี้ไม่ขี้เหร่เลยนะครับเนื่องจากยึดสถิติไม่แพ้ใครมาสี่นัดซ้อนแล้วครับและเกมนี้ก็คงจะสร้างความลำบากใจให้กับคู่แข่งอยู่เหมือนกันนะครับผมในขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย ที่เปิดบ้านต้อนรับนะครับช่วงหลังถือว่าฟอร์ม drop ลงไปเยอะนะครับผมก็เอาง่ายๆนะครับก็คือนับตั้งแต่เปิดศักราชใหม่มายังไม่ชนะใครเลยนะครับผม แม้นัดนี้ดูเผินๆเหมือนจะได้เปรียบชัดเจนนะครับแต่ถ้าประมาทก็อาจจะมีสิทธิ์คาบ้านได้เลยนะครับฉะนั้นกับราคาที่เปิดมาให้แฟรงก์เฟิร์ตต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยไม่ขอเสี่ยงดีกว่านะครับมั่นใจว่าผู้มาเยือนที่ผลงานถือว่าสม่ำเสมอกว่าเนี่ย น่าจะหยิบแต้มกลับออกมาได้สำเร็จนะครับฉะนั้นนัดนี้ลองเบเลเฟลบอกเลยว่าลุ้นมันๆนะครับผม คู่ที่สามนะครับเซเรียอาอิตาลีนะครับเวโรนานะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโบโลญญานะครับฟอร์มนัดหลังสุดของเวโรนานะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับนัดล่าสุดก็ชนะซัสโซโลไปสี่ต่อสองนะครับในเซเรียอานะครับส่วนทางด้านของโบโลญญานะครับชนะหนึ่งแพ้สี่ครับนัดล่าสุดก็แพ้กับนาโปลีไปศูนย์ต่อสองครับในเซเรียอาเหมือนกันนะครับผม เจ้าถิ่นเวโรนานะครับกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่บุกไปไล่อัดซัสโซโลถึงสี่ต่อสองนะครับด้วยการโชว์ฟอร์มแจ่มของ อันโตนินบารักนะครับที่ซัดแฮตทริกได้นะครับในขณะที่ทีมเยือนอย่างโบโลญญาเนี่ยผลงานช่วงหลังย่ำแย่นะครับแพ้มาสองเกมติดเข้าไปแล้วเลยราคาวันนี้เปิดออกมาให้เจ้าทีมมันฝ่ายต่อปอปอนะครับฉะนั้นเกมนี้แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะว่าเวโรนาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงคึกคักนะครับเกมรุกก็เฉียบคมมีผู้เล่นหมุนเวียนกันขึ้นมายิงประตูได้หลากหลายนะครับเกมนี้น่าจะไล่บี้มารับของโบโลญญาได้อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเกมนี้วาง เวโรนาบอกเลยว่าเชือดนิ่มๆนะครับผม คู่ที่สี่นะครับคู่สุดท้ายของวันนี้ลาลิก้าสเปนนะครับเอสปันยอนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเรอัลเบติสนะครับ เอสปันยอนนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับนัดล่าสุดก็เสมอกับกาดิสไปสองต่อสองในลาลิก้านะครับผมตรงนั้นของเรอัลเบติสเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับนัดล่าสุดก็ชนะอาราเวสไปถึงสี่ต่อศูนย์นะครับในลาลิก้าเหมือนกันนะครับ ฟอร์มการเล่นนี่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าเรอัลเบติสเนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่องนะครับด้วยการคว้าชัยไปได้ถึงสามจากสี่นัดหลังสุดนะครับที่ลงเตะนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่ระเบิดฟอร์มถล่มคู่แข่งไปถึงสี่ลูกอีกด้วยนะครับจึงมั่นใจได้รู้สึกว่าการมาเยือนคราวนี้ก็ต้องหวังสามแต้มเท่านั้นนะครับต่างกับเอสมันยอนเนี่ยที่ผลงานดูไม่ดีตามเคยนะครับ สามนัดท้ายนอกจากจะไม่ชนะใครแล้วเกมนี้ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของเกมรับให้กวนใจอีกนะครับรับรองว่าแมตช์นี้อาจจะคาบ้านก็เป็นได้นะครับผม ดังนั้นกับราคาที่เปิดมาให้เรอัลเบติสต่อปปนะครับแม้จะเป็นราคาที่ออกในทั้งสามหน้าแต่ก็ขอเชื่อใจผู้มาเยือนแล้วกันนะครับเพราะว่าผลงานกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มมีสิทธิ์เข้าวินมากกว่านะครับฉะนั้นเกมนี้ต่อเรอัลเบติส ติดขอบจอนะครับผม สำหรับวันนี้สี่คู่นะครับที่ให้ไปเป็นการวิเคราะห์นะครับผมเป็นแนวทางให้เพื่อนได้รับฟังรับชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดติดตามกันได้นะครับหรือว่ากดแอดไลน์มาได้ที่ เอส แอล เอส สามสิบ นะครับหรือว่าง่ายๆนะครับกดที่คลิกกดคลิกได้ที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับมาร่วมกันพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะฟุตบอลนะครับแจกทีเด็ดฟุตบอลทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนโชคดีมีชัยรับทรัพย์เหมือนเมื่อคืนอีกเช่นเคยนะครับลุย